สวัสดีค่ะทุกคนหมอน้ำนะคะ ก็คลิปนี้นะคะหมอก็จะมาบอกว่าเออถ้าสมมติเรามีฟันที่ห่างเนี่ยจะมีวิธีไหนที่สามารถจะทำให้ฟันเราชิดหรือว่าฟันแบบเรียงตัวสวยงามได้นะคะ อันดับแรกนะคะก็คือว่าอันดับแรกก็คือสามารถที่จะอุดนะอุดปิดช่องว่างได้ ถ้ามันมีช่องเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถจะอุดปิดอ่าช่องให้มันเต็มซี่อย่างเงี้ยนะคะ อุดได้ อันดับที่หนึ่งก็คืออุดฟันนะ อันดับที่สอง อันดับที่สองก็คือสามารถทำการจัดฟันได้ ถ้าช่องเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับการจัดฟันนะ แค่เคลื่อนฟันมาในระยะสั้นๆอย่างเงี้ย ก็สามารถจะช่วยได้นะคะ ต่อมาอันที่สามนะก็คือการทำวีเนียร์นะ การทำวีเนียร์เนี่ยก็คือจะเป็นการที่เอาแบบว่าเป็นวัสดุที่ลักษณะสีเหมือนฟันแล้วก็แข็งแข็งแรงทนทานเนี่ย ก็คือมีการกรอฟันเล็กน้อยแล้วก็แปะตรงผิวฟันนะคะ ก็สามารถจะทำให้เอ่อเป็นการปรับรูปนะ ปรับรูปร่างของซี่ฟันได้ อันเนี้ยก็คืออันที่สามก็คือการทำวีเนียร์ อันที่สี่ อันที่สี่ก็คือการทำเป็นลักษณะของครอบฟันนะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่เออมันฟันมันห่างด้วยแล้วก็เนื้อฟันเหลือค่อนข้างน้อยด้วยอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำเป็นครอบฟัน การทำครอบฟันก็คือจะกรอกรอแบบว่ารอบซี่ฟันนะ แล้วก็แล้วก็สวมเข้าไปก็เป็น วัสดุที่ลักษณะที่ทำเป็นลักษณะของครอบนะ ครอบเข้าไปบนตัวฟันเดิมของเรานะคะ แล้วก็อันที่ห้า อันที่ห้าก็คือว่าสามารถทำเป็นฟันปลอมนะ ในกรณีที่ช่องว่างอ่ะมันกว้างเหมาะกับซี่ฟันนะคะ อันนี้ก็สามารถทำเป็นฟันปลอมได้ อาจจะเป็นฟันปลอมแบบว่าถอดได้นะคะ ก็คือถอดได้ถอดออกถอดเข้าออกได้ แล้วก็หรืออาจจะเป็นลักษณะของสะพานฟัน ในกรณีที่มีฟันทั้งฟันข้างๆเคียงเงี้ย เราก็สามารถจะทำเป็นสะพานฟันได้ หรืออันสุดท้ายก็คือมีช่องว่างพอที่จะฝังรากเทียมได้นะคะ อันนี้ก็มันก็จะเป็นลักษณะลักษณะที่ค่อยๆฝังเข้าไปเป็นสกรูที่ฝังเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นตัวฟันตัวฟันหนึ่งของเรา แล้วก็ไม่ต้องมีการกรอฟันซี่ข้างเคียงด้วย อันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าทำรากเทียมนะคะ ก็เออนั่นแหละ การดังนั้นเนี่ยก็คือจะดังนั้นก็คือการถ้าเรามีช่องว่างเราสามารถมีตัวเลือกที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือสรุป หนึ่ง ก็คืออุดนะคะ แล้วก็ สอง ก็คือจัดฟันปิดช่องว่างได้ สาม ก็คือเป็นลักษณะของวีเนียร์นะคะ สี่ ทำครอบฟัน ห้า ก็จะใส่เป็นฟันปลอมแบบถอดได้ แล้วก็ หก ก็คือสามารถรักษาด้วยการฝังรากเทียมได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการประเมินเนี่ยก็ต้องมาหาหมอฟันเพื่อที่จะประเมินก่อนนะว่าเออช่องว่างเนี่ยมันเหมาะสมที่จะรับการรักษาแบบไหนดีนะคะ คุณหมอก็จะให้ข้อมูลอ่ะแล้วเราฟังข้อมูลปุ๊บแล้วเราก็เป็นคนที่ตัดสินใจเลือกร่วมประกอบกันกับคุณหมอนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ เดี๋ยวหมอก็จะเอ่อเดี๋ยวหมอก็จะทยอยทำเอ่อที่สิ่งที่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งเรื่องของฟันแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะ ที่หมอคิดว่ามีความรู้ก็จะทยอยทำออกมาให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ